เรื่องนี้นะครับ มันก็กำลังฮ้อนเนาะพี่น้อง ว่าโพสต์แล้วไปนอน บ่ได้คิดอิหยังหลายเนาะครับ ถ่ายคลิปลงปกติ หารูปมาลงเนาะ เพื่อสิมีรายได้นะครับ เพิ่นบอกว่ามีคนแคปมาด่าฉันฉ่ำ ก็เพิ่งรู้ตัวว่าฉันสำคัญในชีวิตคนขนาดนั้น นี่คือล่าสุดนะครับ โพสต์ที่ออกมาเนาะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นลาวก็ได้บอกว่าอย่ามาโยงนะครับ อย่ามาแซะ กับโพสต์ซุมื้อนี่กับย้อนหาเงินเนาะครับ เพิ่นบอกว่าบ่ได้ซังบ่ได้เกลียดผู้ใดนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิหาคำคมมาโพสต์ เพิ่นบอกว่าอย่ามาวุ่นวายเนาะครับเนาะ เพราะก่อนหน้านั้นก็มูฟออนไปว่าบ่สนใจ แล้วก็ไปว่ายังรักแล้วก็คิดถึง นี่แหละครับ คำแค่นี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้เกิดประเด็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ล่าสุดอีหลี โพสต์ล่าสุด ได้ไปแล้ว 3 เหรียญ เม้นกันเยอะๆ นะคะ แต่ข้อยถืกสิบล็อกเม้น 1 ชั่วโมง ตอบเม้นหลายล่าสุดนะครับ นี่แหละคือเพิ่นบอกว่าเป็นช่องทางหารายได้เนาะครับเนาะ มันก็บ่ฮู้นะครับ วิธีการหารายได้มีหลายอย่างหลายแนวเนาะครับ บางอย่างเราก็ต้องเอาสิ่งที่บ่ให้ตัวเจ้าของถูกด่ามานะครับ บางคอนเทนต์มันก็มีแหละครับ มันก็มีคนอยากให้ตัวเจ้าของถูกด่าแล้ว ให้มันมีรายได้สูงๆ มันก็มีครับ แต่ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบนั้นแล้วมันสิดีแก่ตัวเจ้าของเนาะครับ ซึ่งบ่ได้ดีแก่ตัวเจ้าของเด้ครับ เฮ็ดแบบนี้ ต้องเข้าใจใหม่เด้อครับว่าเฮ็ดแบบนี้มีแต่เฮ็ดโตเจ้าของให้ถูกว่า แต่ว่าที่นี่เฮาถ้ามันบ่ยอมรับว่าสิ่งที่โตเจ้าของเฮ็ดแล้วถูกด่าได้นี่ มันสิว่าจั่งใดล่ะครับ โตเจ้าของถูกด่านี่ มันก็บ่แม่นแนวดีปานใดเด้ครับ พี่น้องว่าบ่คั่น มันสิดีได้จั่งใดให้โตเจ้าของถูกด่านี่ บ่ผู้ใดโตเจ้าของถูกด่าล่ะครับ แต่ว่าถ้าคอนเทนต์เฮ็ดแบบบ่อันนี้บ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นแนวแล้วล่ะครับ จักสิคิดถูกคิดผิดแล้ว สิหารายได้แบบนี้เนาะครับเนาะ มันก็เคยมีอยู่เด้ บางคนนี่เฮ็ดให้ตัวเจ้าของนี่ ให้คนมารุมด่าแหม ให้คนไปรุมเบิ่ง มันมีนะครับ ว่าจะเฮ็ดไปฮู้ว่าคนสิด่าอยู่แต่ก็เฮ็ดจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับว่าความคิดเพิ่นมันเป็นจั่งใด หรือว่าช่วงนี้มันงานการเป็นจั่งใด ช่วงการแสดงนี่มันมีบ่เนาะครับเนาะ มันก็มีอยู่นะ หรือว่ามันบ่มีงานหรือว่าจั่งใดก็ แต่ว่าก็ อย่างที่เห็นก็ค่อนข้างเงียบอยู่นะครับ เพราะหยังที่มันบ่ค่อยมีลงว่าไปแสดงอยู่นั่นอยู่นี่คือเก่าแหม หรือว่าเพิ่นเก็บเงียบ บ่อยากให้คนฮู้ อันนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้ติดตามเนาะครับเนาะ ก็ติดตามเบิ่งของผู้ใหญ่บ้านก็นี่แหละครับ เบิ่งลาวเฮ็ดหยังก็ติดตามเบิ่ง ก็มี FC ถามข่าวๆ นะครับ ถามไถ่อยู่ครับ ช่วงว่าหั้นผมก็มีงานมีการหลายแนวนะครับ เฮ็ดหลายอย่าง มันก็ช่วงบ่มีเวลาก็มี แต่ช่วงนี้กลับมาแล้วครับพี่น้อง มาเว้าข่าวสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ว่าความเป็นมาบางเทื่อนะ ข่าวนี่มันก็ต้องหาความเป็นจริงเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิมาเว้าสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่ บ่แม่น ให้คนด่ามันก็บ่แม่นนะครับ มันก็มีความเป็นจริง บางคนน่ะเอาข้อมูลมาให้เฮา เฮาก็เบิ่งนะครับ ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น ที่จริงอะ หลักฐานมันอยู่นำคลิปเก่าๆ นี่เยอะแยะครับ มันชัดเจน สิให้ไปตั๋วผู้ใด ผมสิบอกเลยว่า FC นี่ฮู้จักดีคักกว่าผมก็มีพุ้นล่ะครับ บ่แม่นว่าผมมาเว้าข่าวแล้วผมฮู้จักคักกว่าเด้ บ่แม่นครับ บางท่านแฮ่งฮู้จักคัก เพิ่นก็ส่งข้อมูลให้เฮา แต่นะครับ เฮาก็ไปเว้าเบิดบ่ได้ดอกครับ ไปเว้าเพี้ยนหลายก็บ่ได้เนาะครับ ทั้งๆ ที่เฮาฮู้ เฮาอยากเว้าอยู่ เฮาก็เว้าบ่ได้ แต่นี่จั่งซี้แหละครับ เพิ่นแสดงมาให้เห็นแล้วมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อ นั่นก็คือความชัดเจนที่มันออกมา บอสบิ๊กลาวแฮ่งเป็นคนตรงแบบอันนี้เลยครับ เว้าแล้วบ่ได้ไว้หน้าแล้วครับ มีหยังลาวก็เว้าแบบตรงๆ ไปให้ฮู้เลยจั่งซี้ ลาวบ่ปิดบังหรอกครับ FC นะ เบิ่งในเบียงทองลาวก็มอบคืนให้ติครับ FC ผู้ได้รางวัลก็ดีใจไปครับ นั่นแหละครับ เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นแหละ บ่แม่นว่าสิไปแบบ เอามีแต่สิเอาเว้าตัวเจ้าของเฮ็ดคอนเทนต์ให้มันดูดี บ่แม่นล่ะครับ ลาวบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ ลาวไปไสลาวก็เว้าความจริง ลาวก็เฮ็ดความจริงให้มันเห็นอยู่นี่ หลักฐานเก่าๆ ก็มีเด้ โฉนดก็มีแล้วเด้ สิเอาหยังอีก คลิปเก่าๆ นั่นก็มี มันก็เป็นหลักฐานชัดเจน มูฟออนลาวก็บ่ได้มูฟออน ลาวบ่ได้ไปไสซ้ำ ลาวไปอยู่บ่ ไปบ้านก็ไปเปียงนะ บ้านเจ้าของแหม ไปไสก็ได้ตั๋ว มันบ่ผู้ใดว่าเลยครับ บ้านเจ้าของ หรือผมเว้าผิดอยู่บ่ครับ ผมก็ว่าเว้าชัดเจนอยู่นะ บ้านตัวเองสิเข้ายามใดออกไสก็ได้ แค่เอาเมื่อก่อนอยู่นำกันเฮ็ดกันมาก็คุยกันตามธรรมดา แต่ถามว่าเฮ็ดให้มันกลับไปอยู่นำกัน มันบ่มีดอกครับ หรือว่าผู้ใดยอมรับได้ถืกเจ้าของถูกกระทำแบบจั่งซี้แล้ว ยินดีปรีดา มันบ่มีครับ แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิอยากกลับไปด้วยซ้ำนะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านลาวแสดงออกอย่างชัดเจน บ่ว่าสิเป็นน้องสิไปอยู่นำ ออกจากนี่เห็นบ่คั่น ไปเฮ็ดอยู่หม่องใหม่เห็นบ่คั่น ก็ไปนำกัน นั่นคือความเป็นพี่น้องที่เขาเจ้าฮักกันแพงกันไป นั่นล่ะครับ เห็นบ่จั่งซี้ ชัดเจนบ่คั่น หรือว่าหม่องใดบ่ชัดเจน ผมก็ว่าเพิ่นเฮ็ดชัดเจนแล้วนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ไปหาเรื่องหาราวผู้ใดนะ ลาวก็อยู่มอๆแมะของลาวแหม ก็ฮู้ คงสิฮู้ตั๊วครับว่า อันนี้มันลาวนี่บ่ได้ไปกลับไปคือเก่าแล้ว ชัดเจนตลอดนะครับ ตั้งแต่พุ้นแล้วนะ ก็เคยเว้ากันแล้ว แต่คนก็พยายามอยากโยงว่าเฮ็ดจั่งใดกลับไปจั่งซี้บ่ มันบ่มีแล้วครับ ฮอยก็บ่มีแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแต่สิขายแล้วครับ เอาไปเบิ่งแหน่ หาปลวกมันกิน มดมันไปเฮ็ดฮังใส่บ่ หรือจั่งใดนะครับ เบิ่งหญ้าเปียงนะครับ ถ้าบ่มีผู้อยู่มันก็ฮกนี่ล่ะ ลองเบิ่งโลดครับ ลาวเว้าจั่งใดก็มันก็จั่งซั้นล่ะ ลาวบ่ได้ไปหาเรื่องหาราว หรือว่าเฮ็ดบ่อิหยังกับผู้ใดนะครับ ผมก็ว่าลาวก็เฮ็ดดีอยู่นะ มันก็แล้วแต่คนสิเชื่อหรือบ่เชื่อล่ะ แนวนี้ บ่ได้บังคับผู้ใดให้เชื่อดอกครับ แค่ความจริงเนี่ย หลักฐานมันก็มีอยู่แค่นั้นล่ะ ผู้บ่ฟังหัวชนฝาก็แล้วแต่ล่ะครับ ไปโลด มันบ่มีผู้ใดอ่อนซ้อนนำดอกครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติ ตามความจริง ยอมรับได้บ่ แค่นั้นล่ะครับ ที่มูฟออนออกมาแล้วประสบความสำเร็จนี่ครับ นั่นล่ะครับ เป็นจั่งใดบาดนี้ จื่อบ่